မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ တေဢွၼ်ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၵႂႃႇလႄႇၼႂ်းပႃႇၼႂ်းထိူၼ်ႇ ၸွမ်းၸဝ်ႈသၢင်ႇဢွၼ်ႇၶဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။
เดเดเดเน่
โอเค ถ่ายเขาหลบลักถ่ายเขา
หายกลับมากลับมาใหม่
กินเลือกเอาเลย
ไม่รู้
อืม
ไปต้องเฮ็ดจังไหนหรอจังไหน
รอครับค่ะ
อันจงไปตั้งนี้ หมอติดวะ อ๋อ
นี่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 
ตั้งนี้เห็นใจตั้งนำบทที่บ้านตั้งไหนตั้งนี้ใจหน่อยไปเที่ยวกัน ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากไม่มีเพียงข้ามวันพอสว่างลงแสงก็ต้องจากไปมาออกเดินทางไปอีกไกลแสนใจเดียวฉันจะฝากความรักไปที่เธอ เมื่อเธอเดินทางไว้ติดตัวเอาไว้
ไม่เอาไหนครับเนี่ย วันนี้ก็เราจะไปเอา
เที่ยวกัน
ผาต้าผาต้า
พาต้า
ไปเอาเที่ยวกัน
เที่ยว
อ๋อ
เดี๋ยวจะไปเอาเที่ยวอยู่
ไม่เอาเที่ยวกันเนาะ
เจอแล้วยังไม่เจอ
ข้าวนาคู่สวยเลยเนาะ
แต่ตอนนี้เรามาลำบากอ่ะ
โอ้โห
อือหือ
ต้องข้ามไป
ไปที่แล้ว
โอ้ย
ยิบเชียว
ทีนี้ก็ลำบากว้าวุ่นเลยละสิ
ว้าวุ่นเลยทีนี้ ต้องเดินข้ามอุงไป
เดินข้างข้างถนนข้างถนนก่อนมันเหมือน
โอ้โหโอ้โห
มาถึงแล้วมาถึงแล้วมาถึงแล้วนี่
มาถึงแล้ว <coughs>
รีบขาก่อน
ตอนนี้เราก็มาถึงน้ำหมอทิพย์แล้ว เราจะสุขายังไงกัน
โอเคถ่ายรูป
สุขาสุขา
เฮ้ยใต้ลม
อันนี้ข้าวนาโคตรสวย ใช่ไหม
โอเค
อืมข้าวนาสวยๆ
ถือไว้หน่อย
อันนี้ก็ทางเรามา อันนี้กำลังมาตักกินน้ำหมอทิพย์
เอาเข้ามาเลย
ล้างหูเลยเนาะล้างหน้าล้างหูเลยเนาะเออน้ำหมอทิพย์ล้างหน้าล้างหูกินเลย
กินก็เลยนะ
อืมนี่แหละ
มากันมากันไปเลยกันไม่กันเนาะ
จะบาย
ตายหุงนี่
จะบาย จะบาย
แต่ว่าเรื่องนี้
ไม่สูงค่ะนั่นก็ได้เป็นน้ำของน้ำโค้งนะครับเนาะนี่ครับ ทางปูน่าจะเป็นเมืองลาวนะครับเนาะด้านบนเป็นฝั่งลาวทางเฮาอยู่น่าจะเป็นเมืองใต้นะครับเมืองใต้ปอดออกโค้งกันเลยนะเนี่ย โดยน้ำในคืนได้คืนวานะมาคืนถึงที่ไหนกันนะ คืนได้คืนวานะมาเด็ดด้วย มาเลยด้วยน้ำของน้ำโค้ง อืม ข้าวบนหาปลาบนมาหาปลาเลยเนาะ ลาวเขามาหาปลาเลยเนาะ นี่บนมาโซปลาเลยเนาะ นี่คือบน คือบนคืนว่าบนนี่ อันนี้คือบนคืนว่าได้คืนมือทั้ง เมืองเขเมืองอย่างผมสองพันนาบนนี่นะนี่ คือบนคืนมา นี่นะ แล้วก็คือบนคืนมาจะไปทางไหน
มั่ว
หัว เออจะไปจอดที่ไหนพูดเนาะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเฮอลูกตั้งเมืองไทยเจียงแสนบุญมานะครับเนาะอันนั้นจะเป็นเฮอลาวค่ะเนาะ ที่นั่นได้ตั้งไว้จอมเปียวลาวค่ะเนาะที่ค่ะขึ้นไว้ที่ทาง ผังลาวนั่นขนาดเนาะที่ค่ะขึ้นไว้ที่ที่คือเฮอที่ลาวนั่นขนาดเนาะ อันนี้ที่น้ำโขงอันนี้ก็มันได้กาป่องหลายๆเมืองค่ะเนาะเมืองเขเมืองไทยเมืองลาวเมืองลาวก็เป็นผังเป็นผังนอกบนเนาะค่ะนะ เฮาคาเลยกึดหรือว่าที่ไหนก่อนค่ะเนาะจังไอ้ยากกันดังทำไมคลิปวิดีโอนะค่ะเนาะหมายส่งค่ะขอบใจผู้ข้อค่ะ